ฤดูร้อนเขาไม่ต้องการ เพราะว่าอยู่นี่มันก็บรรยากาศร้อนอยู่แล้วเมืองไทยนะ ฤดูหนาวก็ไม่เท่าไหร่ เขาก็ไม่ต้องการ เพราะว่าอยู่นี่เขาก็มีทะเลหมอกให้ชมทุกวันอยู่แล้ว เขาต้องการคือฤดูฝน เพื่อคืนคืนความชุ่มชื้นให้กับ บรรยากาศโดยรอบ เนาะ นี่ นั่งอยู่ในรถยังได้กลิ่นฝุ่นเลยนะ เส้นทางสายพญานาค คดโค้งเลี้ยวหลบหลุมเลี้ยวหลบกัน หลังคาอลูซิงค์ที่มองเห็นนี่ เป็นโทนสีแดงหมดแม้แต่ต้นไม้พืชสีเขียว เขาก็ยัง ฉาบด้วยสีแดง ถือว่าเป็นโซน บังคับก็ว่าได้ว่าทุกหลังต้องแดงนะ